สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วังทองพิษณุโลกนะคะ มาชมพันธุ์ข้าว เจ บี ตองแปดค่ะ ซึ่งแปลงนี้เมื่อก่อนมีปัญหาข้าวดีดเยอะมากเลย ป้า หนูเห็นข้าวแล้วหนูปลื้มใจแทนป้าเลย เมื่อก่อนข้าวดีดเยอะเนาะ
เยอะ
แล้วป้าใช้ตองแปด
ค่ะสามรอบ
มาช่วยย่อยสลายข้าวดีดหญ้าวัชพืชนะคะ แล้วตอนนี้ห้ามเผาฟาง
ค่ะ
ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ย่อยสลายตอซังฟางข้าวให้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย จากที่ข้าวดีดเต็มนา ทุกคนตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ เหลือแต่ข้าวสวยๆให้เราเห็นแบบนี้เลย ประทับใจไหมคะป้า
ประทับใจค่ะ วันไหนไม่ออกมาอยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องออกนาทุกวัน
ต้องออกมาทุกวัน
เห็นข้าวสวยๆรวงย้อยๆแบบนี้ทุกคน
<laughs> ค่ะ
เป็นใครก็อยากจะมาทุกวันเนาะ
จ้ะ
ประทับใจดีใจปลื้มใจแทนเจ้าของนาเลยค่ะทุกคน คู่หูตองแปดนะคะกำจัดข้าวดีดหญ้าวัชพืช และที่สำคัญคือตอนนี้ย่อยสลายตอซังฟางข้าว ให้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันนะคะทุกคน จะได้ข้าวสวยๆแบบนี้ทั้งแปลงเลยค่ะ